วัสดีปีเก่าตอนรับปีใหม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะวันนี้แม่บ้านก็จะเตรียมอาหารไใคถาเข้าดาวกับขอบครัวตอนรับปีใหม่ในไม่อีกกี่ชั่วโมงนะะี่ค่ะจะเตรียมทำสมิมค็อกเทลค่ะกุ้งค็อกเทลนะคะจัดใส่ถาดใะเย็นนข้าดาวกับขอบครัวค่ะเข้าดาวปีใหม่เลยเด็ด เอ้ยไปทำน้อเด e r ยวนะทำความสะอาดก็เป็นเลยประมาณนียเห็นไหมทำความสะอาดก็เป็นเห็นไหม

e ส s น็คฉีดในผักขมนะคะ Night color, again. night color. You need to go out of there, okay? Yes. There's the and. Mm. Which one do you like that? I'm just, I don't just smiling. <laughs> <laughs> wykor จากเตรียมอาหารกินอาหารเย็นเรียบร้อยก็นั่งดูทีวีลอนับถอยหลัง ตอนรับปีใหม่เนาะคะ่ะแม่บันก็ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาในชุดนอนค่ะเพราะว่าคืนนี่จะนอนดึกเที่ยงคืนปกติสามทุ่มแม่บันต้องนอนค่ะแม่บานขึ้นไ ids, ปอ huh าบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมานับหนึ่งปอยลังกับครอบครัวเนาะค่ะไปไปเลยค่ะ time. So, yeah, I know. watching it right? oh, well, well, well. on YouTube your watch. no, Did you no. pause the TV or something? No, พวกนี้ก็ไปโรงเรียนปกติแล้ะหยุดสองคทิตย์ค่ะหยุดเรียนสองคทิตย์อูดัตกรด้ะลิงเทนเพอร์เฟก h a n k you lovey อ oh, สองพันสี่นีน่เป็นเด็กดีเนาะเฮดกาแฟให้แม่ตอนเช้าด้วยพวกนี้ก็ไปเรียนปกติแล้วนะนาลินแฮปปีโนยาสองพันยี่สี่นะคะเพื่อนๆค่ะได้อืมไ ให้กูเด็กหน่อยน้องมาก็ได้ล้อพอลงมาน่าลิ้นก็ได้วันใหม่ของปีใหม่แล้วนะคะ ปีสองศูนย์สองสีเนาะค่ะเนาะได้ไปลาปอกละค่ะนี่ค่ะมาดูกันเนี่ยสิบเอ็ดเหรียญสิบเอ็ดเหรียญเพราะว่าเป็นสีม่วงเนาะก็ะเลยแพงหน่อยค่ะ มาดูลูกมาดูมาดูในลูกเป็นสีม่วงในลูกเป็นสีแดงมันเป็นสีขาวนะงูนเป็นสีแดงอ่ะสีม,ม่ึงดูแ่บ่โอปแ่บอือแ่บสมสิบเอ็ดเหรียญอยู่อ่ะเอาไปเอเอะอเอเฮี่ย Some loop, some. I know your tricks for you. You okay. tried to make me drop the ball. Good darling. Mm -hmm. I'm gonna put one in here. Yet, yeah, yeah, yet, yeah. What do you have, daddy? Hot wings, wings. Hot wing? fire. Woo, A wings. Woo wings. A fire. Oh. How Oh, and what out? Oh, thank you, daddy. โ h ้ขอ l a ุณ c ิดิ and you cut something for me daddy t i a n k you a h เคขอบคโอ t t เคประมานออกไปชอปปิ้งคนเดียวค่ะวันนี้แม่บ้านน้องดารินอยู่บ้านชอบไม้อะไรก็เอาเขาตู้เย็นเก็บน้องมาุกกี้ก็ได้นแดดดีเนาะ เช้าวันใหม่มาพอนารินออกไปช้อปปิ้งสื่อแซมบิดจิกินฮอตอ่าจิกินบัฟฟาโลนะคะเนี่ยแซมบิดให้นารินห่อไปโรงเรียนรุงนี้ค่ะกับชีสนะคะพอนารินจะห่อแซมบิดไปโรงเรียนรุงนี้ค่ะหลังจากหยุดยาวมาสองอาทิตย์นะคะพอนารินออกไปช้อปคนเดียวเอาของเข้าตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ ปีใหม่แล้วขอให้เพื่อนๆโชคดีล่ำรวยสุขสุกคนไม่เจ็บไม่จนคิดยังก็า้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อค่ะทุกท่านจ้าปีใหม่แล้วนะปีใหม่แล้วนะ